ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel น้องโอ๋สร้างค่ายมวยส่วนตัว ประเดิมปั้นลูกชายวางอนาคตสู่สังเวียน ONE ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 น้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาวแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 145 ปอนด์เผยแผนสร้างค่ายมวยส่วนตัวฮาม่ามวยไทยที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อใช้เวลาทุ่มเทฝึกซ้อมได้เต็มที่ พร้อมวางแผนถ่ายทอดวิชามวยไทยให้ลูกชายทั้งสองคน หวังให้สานต่อความยิ่งใหญ่ในศึก ONE ราชันฆ่าไม่ตายออกมาเปิดเผยความตั้งใจที่สร้างค่ายมวยส่วนตัวขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดของศรีภรรยา โดยตั้งชื่อว่าฮาม่ามวยไทยที่ตนกับลูกๆ ช่วยกันคิดและตั้งชื่อกันเอง เพื่อเป็นสถานที่ฝึกซ้อมสร้างความฟิตให้ตัวเองอย่างต่อเนื่อง และใช้เวลาถ่ายทอดวิชามวยไทยให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทั้งสองคนคือน้องออกัสและน้องไอคิวที่ฉายแววเก่งไม่แพ้คนพ่อโดยเจ้าตัวเผยว่า ค่ายมวยจะอยู่ในพื้นที่เดียวกับฟาร์มวัวของผมที่บ้านของภรรยาในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ความตั้งใจแรกที่ทำค่ายมวยขึ้นมาก็เพื่อใช้ฝึกซ้อมส่วนตัว เวลาที่ผมยังไม่มีรายการขึ้นชก เพื่อจะได้รักษาความฟิตของร่างกาย และเป็นโอกาสที่ผมจะได้สอนการชกมวยให้ลูกชายทั้งสองคนด้วยครับ อย่างไรก็ตามยอดมวยจากเมืองสกลนครยังไม่พร้อมจะเปิดรับลูกศิษย์เข้ามาฝึกซ้อมที่ค่าย เพราะด้วยชื่อเสียงของเขาอาจทำให้พ่อแม่ที่นำลูกมาฝากให้ดูแลอาจตั้งความหวังที่สูงเกินจริง ผมยังไม่มีแผนจะรับเด็กที่ชอบมวยไทยมาฝึกซ้อมในค่ายของตัวเอง เพราะผมไม่อยากให้พ่อแม่ของเด็กๆคาดหวังว่า พอมาอยู่กับผมแล้วจะต้องประสบความสำเร็จ จากการที่อาชีพนักมวยมีหลายเงื่อนไขมาเกี่ยวข้อง ตอนนี้ผมอยากมุ่งมั่นฝึกมวยให้ลูกชายทั้งสองคนก่อน พยายามกระตุ้นให้พวกเขาตั้งใจฝึกซ้อม และถ่ายทอดวิธีการชกมวย เผื่อในอนาคตพวกเขาอาจมีโอกาสได้ขึ้นชกในศึก ONE เหมือนกับผมครับ ก่อนหน้านี้ ONE ประกาศว่าน้องโอ๋จะขึ้นป้องกันแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับผู้ท้าชิงชาวรัสเซียอลาวดี เป็นส่วนหนึ่งของศึก ONE Fight Night 6 ณ Impact Arena เมืองทองธานีในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 แต่มีการโยกย้ายคู่ของน้องโอ๋และอลาวดีมาประเดิมนัดปฐมฤกษ์ ONE ลุมพินีในวันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 แทน โดยถือเป็นการพาน้องโอ๋กลับสู่ถิ่นเก่าที่เคยสร้างชื่อในฐานะแชมป์เวทีมวยลุมพินี 3 รุ่น การได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าทำให้น้องโอ๋แสดงความมุ่งมั่นที่จะขึ้นสู่เวที ONE ลุมพินี ในสภาพร่างกายที่ฟิตเกินร้อย แม้ว่าจะเพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ 36 ปีไปได้ไม่นาน ผมไม่ได้วางแผนว่าปีหนึ่งจะขึ้นชกกี่ไฟต์ผมปล่อยให้ทาง ONE พิจารณาตามความเหมาะสม ว่าช่วงไหนควรจัดผมขึ้นชก เพราะผมเตรียมร่างกายเพื่อให้พร้อมตลอดเวลา ผมฝึกซ้อมทุกวันไม่เคยหยุด หลังจบไฟต์นี้หากทาง ONE อยากให้ผมขึ้นชกไฟต์ต่อไปเมื่อไหร่แจ้งผมได้เลย เพราะผมเตรียมตัวเตรียมพร้อมทุกวันอยู่แล้ว แฟนกีฬาชาวไทยสามารถติดตามการคืนสู่เวทีมวยลุมพินีของน้องโอ๋ในศึก ONE ลุมพินี นัดแรกในวันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 ถ่ายทอดสดเริ่มเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ณ สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ลงทะเบียนด่วนที่สุดเพื่อรับสิทธิ์ซื้อตั๋วล่วงหน้าในราคาพิเศษ ที่ลิงก์ด้านล่างที่ Penklang จะแปะไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ